กินคาราเจนอยากหน้าใสจะทำไมขออเดียอของแพลงนั้นเลยอ่ะอยากสวยใส่แบบคุณภูมิต้องอันนี้เลยค่ะซสก纳คาราเจนเอ็กซ์ x ทนคาราเจนที่ผลิตจากญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้เขาดังมากฮอตมากฮิตมากไอซ์ก็เลยมาดูส่วนผสมกันค่ะ <c oughs> คนพบว่ามันมีสารสก,กัดโทครบ10ชนิดเลยมีไพน์บาร์หรือว่าสารสก,กัดจากเปลือกสนเกรเปสีดอイルสารสก,กัดจากเมล็ดองุ่นโคเอนไซม์คิวเทนไรซ์เซรามายด์ซิงค์แล้วก็วิตามินอ e. ีแล้วก็อื่นอีกตามนี้เลย <c oughs> คัแพงมากเม็ดของเก็เป็นเม็ดซอฟเจลนุ่มนิ่มขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปกินง่ายไม่มีกลิ่นคาวไม่ต้องเสียเวลาชงแค่กิน1เม็ดเข้าปากกินน้ำจบกินเข้าไปแล้วบอกเลยว่า1อาทิตย์เห็นผลค่ะผิวจะมีความขาวใสเด้งขึ้นมันเหลยเนียนด้วยนุ่มด้วยลื่นด้วย,วยแล้วก็ไม่แห้งด้วยค่ะและในส่วนของราคานานแค่9ก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองคุ้มมากใครที่กำลังหาอาหารเสริมผิวอยู่ก็ลองไปดูก็ได้เลยนะคะนาคะ